กลับมากันอีกแล้วนะครับทุกคนนะกับคอนเทนต์นี้นะครับอ่าเป็นคอนเทนต์ที่แบบว่าโคตรจะ infinity infinitive แล้วก็ครีเอทีฟมากๆเลยงานหนังสือที่เซ็นทรัลขอนแก่นนะครับอ่าก็วันนี้ก็มีที่หนึ่งก็คือที่จังหวัดผมเองอุดรธานีนะครับเออทุกคนจะมีแก๊งคอสเพลย์เต็มอะไรอย่างงี้นะเออ
ตอนที่ไปงาน
เท่ว่ะเท่เท่
เป็นลูยาลิสจากเรื่องลาฟานีนะเจ้าหญิงในปราสาทจอมมาร
วันนี้ทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้แล้วกันอ่ะเนาะเอาได้ไหม
ฮะ
เอาได้ไหม พอมือ
จี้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 กูอายกล้อง
อ๋ออันอันนี้เพื่อนผมนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดช่องก่อนแป๊บนึงแล้วกันนะเดี๋ยวอธิบายให้ฟังอันเนาะสวัสดีครับตอนนี้กับช่อง Dag studio ปุ๊บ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  ดูก่อนเดี๋ยวเพื่อนมากลับมากันอีกแล้วนะครับทุกคนนะกับคอนเทนต์นี้นะครับอ่าเป็นคอนเทนต์ที่แบบว่าโคตรจะ infinity infinitive แล้วก็ครีเอทีฟมากๆเลยที่ผมโคตรดีใจทุกคนนะวิวมันเยอะมากนะทุกคนนะเออก็เลยมาทำคลิปนี้นะฮะเออก็วันนี้นะครับอ่าอยู่ที่เดิมนะครับใช่ไหมอยู่อะไรอยู่ที่ไหนเพื่อนบอกกันหน่อยเอามีแค่เสียงก็ได้อ่ะ
เซ็นทรัล
เอาใหม่ดิ
เซ็นทรัล
เซียนชันเซ็นทรัลพลาซ่าอุดรนะครับก็วันนี้นะครับอ่ะไม่ได้มาแค่คนเดียวนะครับอ่ะก็จะมาอีกเพื่อนคนหนึ่งนะครับแต่ว่ามันไม่อยากออกกล้องนะครับพอพูดถึงคอสเพย์นะครับทุกคนก็จะมีคลิปดังอะไรบ้างอ่ะทุกคนมีอะไรบ้างมีดูคอสเพย์อะไร อี พี สองอะไรเงี้ยที่แบบมีแสนวิวอะไรในคลิปนะละกันอีกคลิปหนึ่งก็เป็นพวกแบบว่าไปถ่ายงานคอสเพย์อ่ะทุกคนเออผมเคยไปมาแล้วนะครับทุกคนนะที่ขอนแก่นนะครับอ่าขอนแก่นงานหนังสือที่เซ็นทรัลขอนแก่นนะครับอ่าก็วันนี้ก็มีที่หนึ่งก็คือที่จังหวัดผมเองอุดรธานีนะครับเออทุกคน เดี๋ยวเพื่อนผมก็จะมานะครับชื่อชื่อโบนัสนะครับทุกคนน่าจะรู้จักอ่ะใช่ไหมไม่เคยเห็นหรอกนั่นแหละเออเดี๋ยวมันก็จะมาผมรอมันอยู่ชั้นนี้แหละทุกคนมาเจอกันนะครับทุกคนมันจะมีอะไรบ้าง อะไรสั่น ตอนนี้ก็ลงมาข้างล่างนะครับทุกคนข้างบนแม่งรถเต็มมากเลยทุกคนเออไม่มีเวลาแบบรถมันเต็มอ่ะเออพูดง่ายคือว่าตอนนี้เว้ยทุกคนเพื่อนผมเข้าห้องน้ำอยู่นะเออไม่รู้ว่ามันจะใส่คอสเพลย์มาหรือเปล่านะอันนี้ก็แบบไม่มั่นใจเหมือนกันนะเว้ยเออแต่ว่าเหมือนมันตอนนั้นผมเคยเคยคุยกับมันอ่ะทุกคนมันพูดว่าเขาจะแต่งหน้าไปนะอะไรอย่างเงี้ยเออผมก็ไม่รู้ว่าผมคิดมากไปหรือเปล่านะเว้ยแต่ว่าผมว่าน่าจะคอสเพลย์มาอะไรอย่างเงี้ยอืมนั่นแหละต้องลุ้นกันนะครับทุกคนว่ามันคอสเป็นอะไรละกันนั่นแหละเพื่อนผมคนนี้อืมแล้วพาไปเดินดูหนังสือด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นงานหนังสือเนาะก็ต้องแบบมีความรู้นิดนึงอ่ะเนาะเออนั่นแหละเออไม่ได้มาแบบไม่ได้มาดูสาวเว้ยมามาอ่านหนังสือใช่ไหมเออใช่ไหมแต่จริงกูก็ดูสาวคอสเพลย์ทุกคนเออกูไม่ได้อ่านหนังสือหรอกทุกคนมันเข้าไปแค่นั้นแหละเมื่อกี้เดินไปดูแล้วแค่นั้นละกันเพื่อนมาเดี๋ยวถ่าย ตอนนี้ก็เพื่อนผมยังไม่มานะครับมาสรุปคือว่าผมเดินออกเดี่ยวก่อนแล้วกันนะเนาะแบบว่าไปงานก่อนเลยแล้วกันก่อนเพื่อนแล้วกันกูไม่รอไปแล้วทุกคนแม่งนานที่หายเลยเย็ดเคแอบนินทานิดนึงนะเออเดี๋ยวทีนี้ผมจะไปงานเลยเนาะเออมันอยู่ชั้นล่างเนี่ยทุกคนนัดเพื่อนอยู่งานแล้วเดี๋ยวก็เจอเองตอนนี้เดี๋ยวไปหา เอฟ ซี ก่อนผมเชื่อทุกคนนะว่าแฟนคลับเยอะแน่นอนเออเพราะว่าอะไรรู้ไหมตั้งแต่คลิปที่บอกว่าผมไปถ่ายกับเหนือไอ้ที่มันเป็นงานคอสเพลย์อันเล็กๆอะทุกคนนะแบบเขาว่าไอเดียแบบมีคนแบบตามเขาเรื่องนั้นเยอะมากเลยเว้ยทุกคนผมก็จะไปแจมในวันนี้นี่แน่นอนหรือเปล่ากลัวแค่อย่างเดียวทุกคนตอนเนี้ยกูกลัวแก๊งคอสเพลย์แม่งรุมกระทืบกูอะทุกคนกูกลัวแค่นั้นเลยจริงๆเว้ยงานก็จะเป็นประมาณนี้นะเออไม่รู้ว่ามันใหญ่หรือเปล่าอ่ะเออแล้วผมโอ้โหกูเห็นละตอนนี้ผมเห็นแก๊งคอสเพลย์แล้วทุกคนจะบอกทุกคนนะครับว่าหันประตูเข้าไปก็เจอเดดพูลอะไรอย่างงี้จะมีแก๊งคอสเพลย์เต็มอะไรอย่างงี้นะเออเคยมาไอ้เหี้ยตอนนี้กูเก็บอาการโดนนึงเขิน ตอนนี้ก็คือแบบว่าเดินเข้ามาในงานนะเอออารมณ์เหมือนในงานนั่นเลยที่ผมเคยมาข้างในก็เป็นหนังสืออะไรอย่างงี้นะนี่ใหญ่ล้นหลนอะไรอย่างงี้ ทุกคนตอนนี้ผมเจอแล้ว อะไรครับเนี่ยชุดแต่งตัวอะไรมาครับเนี่ย
แต่งตัวมิกุเซมโบซากุระครับ
อ๋ออันนั้นเหรอการ์ตูนนั่นใช่ปะ
อันไหนล่ะอันไหน
การ์ตูนการ์ตูนอะไรวะ สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับไม่อยากเขย่าหัวเดี๋ยววิกหลุด
เฮ้ยนานนานทีได้เจอเนี่ย
อุ้ยนานๆที
ชื่อชื่ออะไรเผื่อคนลืมไปแล้ว
ชื่อ ชื่อเชอปางค่ะ
โอ้ เอฟ ซี พี่มากเลยครับทำไมจะฟังทำไมพี่ลงกับเขา
โอ้โห โบนัสโบนัสเฮ้ยโบนัสเออ
อ๋อวันนั้นเออคนที่ผมเซอร์ไพรส์วันเกิดอะคนนั้นแหละ
เซอร์ไพรส์วันเกิดที่เรียกว่าเซอร์ไพรส์ได้ไหมวะเออใช่
ที่บ้าน ที่บ้าน
เพื่อนกูเขินเหรอเพื่อน
เคยเหรอ
เพื่อน เออ ไม่ได้
น่าเคยน้องน้องน่ารักไหมน้องน่ารักไหมน่ารักไหมน่ารักไหม
เฮีย <laughs> พอกูจะตีมึง
นานทีได้เจอฝั่งนั้นนะโคตรโคตรเข่งเลยนะมึง
ใช่
อืมงานหนังสือดิจัดสิบสองวันเนี่ยวันนี้วันที่สิบเอ็ดเนี่ยพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วมาครั้งแรกใช่ไหมน่ะ
มาแบบคอร์สครั้งแรกของปีนี้
อ๋อ
เข้าใจบอส
มาคอครั้งแรกพี่กอดอ่ะทุกคนผมอดถ่ายไอ้อันนี้ทอดตอนนั้นอ่ะไม่ชวนเหรอ
มันไม่ยอมมาไม่ยอมมา
ใช่เหรอวะอ๋อเหรอโทษทีใช่เหรอวะลืมไปเนี่ย
ช่วยด้วยกูเขิน
คืออะไรนี่เรานอนด้วยกันนะ
จัดเต็มมากเลยเพื่อน
มาไม่ถูกงานไปเลย
เออ มาถูกงานปะวะพรุ่งนี้น่าจะคนแต่งเยอะ
ไม่มันจะตอนที่มึงไม่มากูเข้ามาก่อนเว้ยกลุ่มคอสเพลย์เต็มหลังกูเลย
เหรอ
แฟนคลับกูก็ทักกูด้วยเลย
มีด้วยเหรอจริงเหรอ
เนี่ยคอสเพลย์ก็มีอยู่ชื่ออะไรนะคามุยอ่ะชื่ออะไรนะ
โอบิโตะ
ออบิโตะนี่ทุกคนเห็นปะ นั่นแหละ
เดินเข้าไปขอถ่าย
เช็ดเฮ้ยเพื่อนเป็นคนไทยวะน้องสวยไหมน้อง
ยา
นี่เฮ้ยใครเนี่ย
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย ใช่ไง
เป็นใครวะเนี่ย
ก็
ชื่ออะไรชื่ออะไรตัวละครชื่ออะไร
เออมันเป็นมาสคอตของตัวเองในโตมันเป็นคนคิดเอง
อ๋อ
ใช่
โอเค
แน่นอนขอบคุณครับ
สายแก๊งนี้น่ะ
แม่งมีฉากที่ไม่น่าดูเลย
อันนี้เขาอะไรเนี่ยรูเมะเหรอ
อ่าคาสึโตระ maid ครับ
อ๋อจากการ์ตูนเรื่อง
โตเกียวรีเวนเจอร์ครับ
เย้เท่
แต่ว่าเป็นการ collab เอามาเอง
อ๋อ
จริงๆ มันไม่มีหรอกในการ์ตูนที่คาสึโตระเขาจะใส่ maid แล้วผมอยากตั้งใส่เฉยๆเอาเท่าที่มีเอาเท่าที่มี
อ๋อ โอ้โหโคตรเฟี้ยวอ่ะ ฝากช่องติดตามไหมครับฝากได้ฝากได้
อ่าอ่าอ่าครับผม
ฝากติดตามเพจด้วยไหมครับ
ครับผมย่างเคครับผมตามนี้เลยครับผม Y A N G K A Y ครับผม
เกดว่า
ช่างออนไลน์
ตอนที่ไปงานเท่ๆว่ะเท่ๆเท่
แกจำได้ไหม
อันนี้คอสเป็นตัวอะไรอ่ะ
เป็นซูยาริสจากเรื่องลาฟานีนะเจ้าหญิงในปราสาท
พี่จำจำงานคอที่ ตึกคอมได้แต่ว่า
โอ้
จอมมาร
เจอใคร
เหนื่อยเหนื่อยมากอากาศร้อนนี่ต้องคนถ่ายด้วยว่ะเย้ เย้ยิ้มแฉ่งเลยมึงบานแล้วนะบานแล้ว เมื่อกี้ไปถ่ายรูป
โอ้โห
record อยู่นะอ่ะเอาเลย นี่
นี่
เฮ้ยโคตรสวยอ่ะ
นี่
ไฟข้างบนอ่ะดูดิโคตรสวยเลย
อยากต่อยคนบางคนแถวนี้
เดินนะปะเดินนะปะเดินด้วยเงินกูไม่ได้ไหวกับเพื่อนเราเป็นแกะดำคนเดียวเราคอสเป็นอะไรไม่รู้เราคอสเป็นหมูป่าแล้วกันนะใช่ไหมหมูป่า อ๋อพี่คนเดิมพี่คนเดิมนะ
ไม่ได้หรอก
ทักเหรอเราเราไปทักได้ไหม
นะ
เห็นใครไหมก็คนที่ขายอ่ะเจอเจอไหมหน้าคุ้นไหมใคร
เราเคยเจอเมื่อหลายปีก่อนเคยเจอที่ตึกคอม
ใช่ ใช่จำจำผมได้ไหม จำผมได้ไหมงานคอสเพลย์
อ๋อหนูเองสวัสดีค่ะ ตามสบาย
เปลี่ยนแปลงอะโตขึ้นแล้วนะพี่
เออมันแล้วแต่ชุดไง
เนี่ยแต่ก่อนมาไม่คอสตอนนี้คอสละ
โอ้ย
นี่
หกร้อยเก้า
อยากได้เหรอ
โอ้
กี่บาทอ่ะยังสวยอ่ะทุกคนเชี่ยว
ชอบชอบตรงนี้มาก
ที่ไหนน่าไปอีกวะไปอีกวะ
เกม
ชั้นเกมเหรอเล่นเกมปะล่ะ
กระเป๋าตังค์ไม่ได้อยู่กับตัว มาเพื่อนมาจัด
เนี่ยเห็นเห็นหนักๆไหมเนี่ยเห็นหนักๆไหมเนี่ยอะไรเดาดิอันหนักๆนี่อะไรในกระเป๋าเนี่ยฮะ
จัดเลย ขยะ
ใช่โอ๊ยไม่ไม่หักมือกูเลยอ่ะเอารู้จักกันมาก่อนแล้วเนี่ย
อะ
รู้จักกันมาก่อนเหรอ
ก็ติดตามกันคลิปตอนงานคอสเซนทันไง
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอ้ยเอ้ยตึกคอมดิตึกคอมเออ
อันนี้แฟนคลับนะครับอ่ะ
แน่นอนแฟนคลับ
แฟนคลับแล้วก็ได้ออกกล้องแล้วตอนนี้อันอันนี้ตามมาจากอะไรนะเห็นคลิปแรกเลย
งานคอสตึกคอม
อ๋อเหรอไม่ไม่ค่อยจำชื่องานไว้แต่
ใช่งาน
อ๋อที่เราไปตั้งแต่หัวเกรียนๆน่ะเหรอ
แต่แล้วก็ติด
วันนี้ก็จะพาเพื่อนนะครับอ่าไปเล่นเกมนะครับอ่าไปไหวปะไหวไหมเนี่ย
ปล่อยแกไหวอยู่มั้ง
ไปละ สวัสดีครับ อันนี้คนที่หนึ่ง อันนี้คนที่สอง เป็นเป็นอะไรกันอ่ะเป็นเป็นอะไรกัน
พี่น้อง <laughs> ใช่
พี่น้องเหรอเฮ้ยใช่เหรอทำไมน้องสวยจังเลยอ่ะ
อะไรนะ กระทืบมัน
อย่าอย่าอย่าใจเย็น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 หยอกหยอกหยอกเล่นบัลลิงปะ
แกเล่นดิเดี๋ยวเขาถ่ายให้
อันนี้คือได้ได้การถือกล้องให้กับเอ่อคุณโบนัสนะครับอ่าถ้าแบบมันเอียงซ้ายเอียงขวาก็โทษมันนะครับอ่า
โคตรโคตรคนตัด โอ้พี่พี่โคตรกากเลยพี่พี่พี่กากไป
เห็นไหม high score ชัวร์
ว้าย
ล้างท่อ
ลาก็
ล้างท่อเลย เอาใหม่เอาใหม่เอาว่าเดี๋ยวกูจะตัดคลิปนี้ออกไปเอ้ยเดดพูล
เจออีกแล้วเจออีกแล้วเจออีกแล้ว
ถือกล้องหน่อยเอ้ย โห โหคือว่าโชว์ท่าลีลาหน่อยเต้นให้ดูหน่อยได้ปะเราจ้างยี่สิบ ไม่เอามันมันชิค ชอบอันไหนชอบอันไหนเอาเอาหมดเรื่องหมดเลย
ชอบอันนี้
ชอบกล้องไหนชอบคนไหนชอบอันไหนเอาเอาหมดเรื่องหมดเลย
ชอบอันนี้
อันนี้ใช่ปะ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  เอาฟลาเมงโก้แล้วกันเขาเชื่อใจแก
เงียวเงียวเงียว
เมียวเมียวเมียวเฮ้ยถ้าได้นะโคตรฮานะมาคลิปเนี่ย
เฮ้ยไม่ต้องคิดอะไรมากไม่ได้ก็คือไม่ได้
เอาละครับจังหวะนี้ลงไปแล้วครับลงไปแล้วครับทำยังไงทีนี้คีบออกไหมคีบไหมแล้วมันก็จะ
เฮ้ยลงเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไม่เอานะเฮ้ยไม่เอาอย่าตกไม่เอาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ว้าว ไม่ต่างกับโลกิเลยอะเหลี่ยมเหมือนกันเลยโอ้โหคนไทยอีกแล้วว่า น่ารักไหมน่ารักไหมน่ารักไหม เฮ้ย
บอกว่าน่ารักจริง
<laughs>
รู้กัน
สมมติถ้าเป็นหน้าคนเนี่ยแบบหลุดเลยน่ะ ไปต่อยซะก่อน โอ้โห ขนลุกเลย อยากแจมว่ะ มึงได้กี่เก้าพัน
เฮ้ยเฮ้ยบ้าบอ
เฮ้ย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 มันเก้าพันจริงว่ะ
เฮ้ยต้องขึ้นไอดอลไฟแล้วอ่ะ
โอ้ แรงมันหมดแรงมันหมด
เก้าพัน
เอ๊ะ
พัฒนา สูงสุดเราเลยน่ะไปดิ
ได้ค่ะได้ค่ะถ่ายด้วยกันถ่ายด้วย
เฮ้ยดังเกินไปว่ะ โคอินเตอร์กี่คนแล้วเรากี่คนแล้วเราไปไปงานคอนไกลๆสุดนี่จังหวัดอะไรอ่ะ
กรุงเทพ
เทพเหรอ
ใช่
เจอแบบนี้โตะเจอแบบโชแชงอะไรไหม
ไม่ทันไม่ทันเลยไปคนละเวลากัน
อยากไปกรุงเทพมากไม่มีเวลาไปอยากไปเจอโชแชงอ่ะโชแชงคอมเมนต์พีเอ
ระวังนะเราพินิจนะ
พี่นี้ตกแน่
ก็ไปครับ ไอ้หยอกหยอกหยอกเดี๋ยวพี่นิดเตะปากนะ มันหมั่นเคี้ยวอ่ะ
เฮ้ยอุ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 ้ยเฮ้ยเท่าไหร่เท่าไหร่ดูดิ
ก้าวมาไหนไปไหนวะ ตีพลาดมั้ง ไม่เข้าหรอจังหวะเนี่ย ไม่เข้าด้วยอะไรวะเนี่ย ไม่เข้าสักลูกเลยเนี่ย ยาวยาว บอกแล้วอ่ะครับบอกแล้วอ่ะครับไม่เคยเข้าครับไม่เคยเข้า เรียบร้อย สองหนึ่ง พี่แพ้
เหนื่อย
พี่แพ้
โคตรนานเลย
เมื่อยไหม สะบัดสะบัดเสื้อขาดแล้วเหรอเพื่อนไถ่แล้วอ่ะอะไรวะ ทำไมทำไมเออ
นั่นแหละ
โอเคครับ โอ้โห กลับมาจากคอสเพย์ แล้วอยากจะบอกทุกคนนะครับว่าเหนื่อยมากเลยนะครับอ่าแต่จริงก็ตอนแรกอย่างนั้นแหละมันไม่ใช่กลับมาเพิ่งกลับหรอกไอ้ทนเออในชุดนักเรียนนั่นแหละเออผ่านมาประมาณ สองสาม วันนะนะเพิ่งมาจบคลิปแล้วกันไม่มีเวลาปิดคลิปอยู่ตรงนั้นนะเออก็มาสรุปภาพรวมเลยแล้วเว้ยทุกคนอยากจะบอกทุกคนนะครับว่าปีนี้นะครับมันไม่ค่อยมีอะไรนะหรือเปล่าหรือว่าผมไปผิดวันไม่รู้นะแต่ว่าวันต่อมาใช่ไหมทุกคนเออผมไปวันวันเสาร์ใช่ไหมวันอาทิตย์ผ่านมาทุกคนนะเขาก็จัดงานเวทีซึ่งวันที่ผมไปเขาไม่ได้จัดงานเวทีนะครับทุกคนเขาจัดวันต่อไปที่ผมจะไม่ถ่ายคลิปอะทุกคนเออนั่นแหละคือว่าผมมาผิดวันนะเออแต่ไม่เป็นไรนะครับอ่าขอให้มีคอสเพย์นะอยู่ในดวงใจนะครับอ่านั่นแหละไม่รู้คลิปนี้จะสนุกหรือเปล่านะอืมแต่ว่าผมผมสนุกอะผมเจอสาวทุกคนสาวใส่แว่นยิ้มไอ้คอสเป็นตัวอะไรวะ ไม่รู้ดิอืมลืมแล้วอะแต่ทุกคนน่ารักมากเลยนะครับอาจจะมีผู้หญิงน้อยนะครับอาจจะมีอะไรไม่สนุกเหมือนแต่ก่อนนะครับอ่าแต่ผมก็จะพยายามทำคลิปแบบนี้นะเออไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบหรือเปล่านะเออถ้าวิวนี้ไม่ดีก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีไหมนะก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็ขอขอบคุณคนที่มาถ่ายคลิปกับผมนะครับมีเอฟ เอส ซี ผมนะครับอ่าชื่ออะไรไม่รู้นะเออนั่นแหละเดี๋ยวทิ้งเออเครดิตให้อ่ะแล้วก็เพื่อนนะครับอ่านั่นแหละอืมเนี่ยตามตามกันได้นะครับมี YouTube อะไรด้วยนะเออมี YouTube มี ไอ จี ก็ไปติดตามกันได้นะอืมทุกขนาดนี้ก็ต้องกระทืบไลค์แล้วปะแชร์แล้วปะเออนั่นแหละถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกระทืบไลค์กดแชร์และกดติดตามแล้วก็ดิ่ง แล้วเจอในคลิปต่อไปกับคลิปที่สนุกกันเดิมกับคอนเทนต์ใหม่ๆอะไรประมาณนั้น น่ารัก แค่นั้นแหละผู้หญิงน่ารัก